พวกคุณรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
你们自幼
มีสัญญามั่นกับตระกูลหลิว
与我柳家有婚约，
แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้
镇南将军来柳家选填房，
มาที่ตระกูลหลิวเพื่อเลือกภรรยารอง นี่คือบ้านหลิวของฉัน
乃是我柳府迎面光啊。
มีหน้ามีตาจริงๆนี่ไม่ใช่เมื่อสามปีก่อน
这不是三年前
ฉันกับหรูเยียน
我和如烟选花定亲的场面
ฉากเลือกดอกไม้เพื่อมั่นหมายใช่ไหม ฉันกลับชาติมาเกิดได้อย่างไร
竟然重生了。
ยินดีด้วยยินดีด้วย คุณดูสิเป็นอันดับหนึ่ง เราได้อันดับหนึ่งแล้ว ยินดีด้วยยินดีด้วย ลูกชายของใครกันนะ หล่อขนาดนี้ ลูกเขยคนที่สองของตระกูลหลิวได้อันดับหนึ่ง ทำให้บ้านเกิดมีชื่อเสียงจริงๆ คุณหนูคนที่สองของตระกูลหลิวโชคดีจริงๆ ชีวิตที่ลำบากหลายปี
数年寒流，
อดทนจนกว่าจะพบความสุข
舍得离开见面，夫君终于考上了状元，
สามีในที่สุดก็สอบได้อันดับหนึ่ง
今后
ชีวิตในอนาคต
总该好过了。
คงจะดีขึ้นแล้ว ไปตายซะเถอะ ตัวน้อยน่ารัก ไปตาย ไปตาย ตัวน้อยน่ารัก ไปตาย ไปให้พ้น นี่คือคุณหนูใหญ่ของตระกูลหลิว เธอแต่งงานเข้าตระกูลผู้พิทักษ์แดนใต้ กลายเป็นฮูหยินของแม่ทัพ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ เธอน่ะ ยอมต่ำต้อยเอง
镇南将军为国捐躯，
แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้สละชีวิตเพื่อชาติเธอกลับไม่ยอมอยู่เป็นม่าย
他居然不肯说谎，与人通奸被抓，
ถูกจับได้ว่ามีชู้กับคนอื่น นี่ไม่ใช่
这不，马上就要被浸猪笼沉塘了。
กำลังจะถูก จมลงในน้ำเหมือนหมู
真的？
จริงเหรอ ไปตายซะเถอะ น่ารักจัง จะมีหน้ามีตาอยู่ได้ยังไง ลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้อง ช่วยฉันด้วย ลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้อง น่ารักจังเลย ยังกล้ามายุ่งเกี่ยว ข้าคือผู้ชนะ ไปให้พ้น ไม่เอานะลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้อง
妹妹，
น้องสาว
妹妹，
น้องสาว
妹妹穿着高明服，
น้องสาวใส่ชุดฮูหยิน
真是光彩夺目。
สวยงามน่ามองจริงๆ
妹妹，
น้องสาว
姐姐心中有一秘密，
พี่สาวมีความลับในใจ
藏在心中许久，
ซ่อนอยู่ในใจมานาน
今日想告诉你。
วันนี้อยากบอกเธอ
你过来，
มานี่
我只说给你一个人听。
ฉันจะบอกแค่เธอคนเดียว
姐姐，你说
พี่สาวพูดสิ
过来。
มานี่
这个秘密就是。
ความลับนี้คือ
既然
เมื่อเป็นเรื่องของพวกเธอ
是你们姐妹的婚事，
เรื่องแต่งงานของพี่น้อง
自己选吧。
เลือกเองเถอะ
这不是十年前
นี่ไม่ใช่เมื่อสิบปีก่อน
我和如烟选花定亲的场面，
ข้ากับรูเยียน ฉากเลือกดอกไม้เพื่อมั่นหมายใช่ไหม ชะตากรรม
我竟然重生。
ข้ากลับเกิดใหม่ได้อย่างไร ชะตากรรม ข้าคือพี่สาวแท้ๆ
婚约自然由我进行，
สัญญาแต่งงานย่อมเป็นหน้าที่ของข้า
我选他。
ข้าจะเลือกเขา เธอก็เกิดใหม่เช่นกัน เรื่องไร้สาระ แทบจะเป็นเรื่องไร้สาระ คุณบ้าไปแล้ว ทิ้งฮูหยินของแม่ทัพไว้แบบนี้ จะไปแต่งงานกับตระกูลเหลียง
爹，镇南将军府虽然富，
แม้ว่าเรือนแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้จะร่ำรวย แต่
可是
แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้
镇南将军他克妻呀，
เขาเป็นคนที่ทำให้ภรรยาต้องลำบาก และเขาเคยไปสงคราม
而且他上过战场，受过伤，
ได้รับบาดเจ็บ
不能房事。
ไม่สามารถมีชีวิตคู่ได้
爹，
พ่อ
我不想守活寡。
ฉันไม่อยากเป็นม่ายที่มีชีวิตอยู่ พ่อรู้ แต่
表哥虽然眼下清贫，
แม้ว่าอาของฉันจะยากจนในตอนนี้ แต่เขามีความสามารถทางด้านวรรณกรรมมาก
但是他文采斐然啊。等他点了状元郎，
รอให้เขาได้เป็นอันดับหนึ่ง ฉันก็สามารถเป็นฮูหยินที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ได้
我一样能是诰命夫人。
และคุณ
而你就等着做寡妇，
ก็รอที่จะเป็นม่าย ตลอดชีวิตจะต้องถูกฝังอยู่ที่นั่น
一辈子葬送在那暗里的将军府里。
ในเรือนแม่ทัพที่มืดมิดเธอก็กลับมาเกิดใหม่จริงๆ
他果然也重生，只是
แค่
你只看到我上一世得封诰命夫，
คุณเห็นแค่ ชีวิตที่แล้วของฉัน ได้รับการแต่งตั้งเป็นฮูหยินที่มีเกียรติแต่ไม่รู้ว่าเหลียงปิงเหวิน
却不知梁炳文人面兽心，
หน้าคนใจสัตว์ชีวิตในตระกูลเหลียง
梁家的日子根本不是人
ไม่ใช่ชีวิตของคนเลย
等镇南将军一命呜呼，
รอให้แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้สิ้นชีวิต
你就等着守活寡。
คุณก็รอที่จะเป็นม่าย
这辈子
ชีวิตนี้
我定要风风光光骑在你的头上。
ฉันจะต้องมีชีวิตที่รุ่งเรือง ขี่อยู่บนหัวคุณ
姐姐，
พี่สาว
我的命从来掌握在自己手里，
ชีวิตของฉันอยู่ในมือ ของตัวเอง
咱们这一世
ชีวิตนี้ของเรา ต่างคนต่างมีความสามารถ
各凭本事，
มาดูกันว่าใครจะหัวเราะในที่สุด
看谁笑得最后。<laughs>
ช้าๆหน่อยเป่าอวี
爹
ท่านพ่อจะแต่งงานวันนี้
今天成亲怎么不见爹爹？
ทำไมไม่เห็นท่านพ่อ เพราะท่านพ่อไม่ชอบ
因为你爹爹不喜欢那人。
คนนั้น ไปเล่นเถอะ
去玩。<laughs>
ของที่ใช้ในพิธีแต่งงาน
拜堂的东西
เตรียมพร้อมแล้ว
准备好了，
ท่านโปรดวางใจ
主子放心，
ตามที่ท่านสั่ง
照您的吩咐，
ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว
一切都准备好了。
หลิวหมิงเยเว่
柳明月，
คุณไม่สนใจ
你居然不顾外面的谣言，死活都要嫁给将军，
ข่าวลือข้างนอก จะต้องแต่งงานกับแม่ทัพให้ได้ ฉันจะให้คุณรู้
那我就让你知道
ผลที่ตามมาจากการแย่งผู้ชายของฉัน
抢我男人的后果。
เจ้าสาวมาแล้ว เป็นแบบนี้แล้ว ยังจะต้องเข้าบ้านแม่ทัพอีกเหรอ นี่มันไม่รู้จักความอายเลย คุณดูเธอสิ น่าสงสารจริงๆ นี่ก็ดูไม่ดีเลย วันแต่งงานนี้ ไม่เห็นเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาว ไม่เป็นมงคลเลย ได้ยินมาว่าเป็นตระกูลหลิว เพื่อเกาะติดผู้มีอำนาจ เสียเปรียบในเรื่องการแต่งงานนี้ แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ที่ทำเพื่อชาติและประชาชน กลับมีชีวิตแต่งงานที่ไม่ด้วย ช่างน่าเศร้าและน่าเสียดายจริงๆ ก็ใช่ไหม ขอให้หลีกทางหน่อย เจ้าบ่าวมาแล้ว ขอให้หลีกทางหน่อย เจ้าบ่าวมาแล้ว เจ้าบ่าวมาถึงแล้ว เจ้าสาว เริ่มพิธีแต่งงานกันเถอะ หยวน เริ่มพิธีแต่งงานกันเถอะ จะไปแต่งงานกับไก่ได้ยังไง หญิงต้องไปแต่งงานกับไก่ คู่ควร เยี่ยมจริงๆ ไก่แต่งงาน หลิวหมิงเยเว่กำลังจะกลายเป็นเรื่องตลกของทั้งกรุงปักกิ่ง ใช่เลย คุณหนู มันเกินไปแล้ว เราไม่แต่งงานกันดีกว่าไหม ไม่จำเป็น ถือไว้ วันนี้ฉันหลิวหมิงเยเว่จะแต่งงาน
今日我柳明月大婚，
แต่งงานกับแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้
嫁的是镇南将军。
ถึงแม้จะมีขนไก่อยู่เต็มตัว
纵使这一身鸡毛，头顶
สวมมงกุฎสีแดงบนหัว
冠，
แต่ขอแค่ได้อยู่กับฉัน
但只要与我柳明月白头，
หลิวหมิงเยเว่จนแก่เฒ่า ก็เป็นแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้แน่นอน
便是镇南将军无缘。你
วันนี้คือวันสำคัญของฉันหลิวหมิงเยเว่
今日是我柳明月和镇南将军的大喜之日，
และแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ วันแห่งความสุข ท่านที่นั่งอยู่
在座的
หากมีผู้เชี่ยวชาญด้านการวาดภาพ
如有擅长丹青者，可为我夫妻二人作画，
สามารถวาดภาพให้คู่ของฉันได้ เจ็ดหนึ่งภาพสิบ
一幅
จะได้รับทองคำสิบตำลึง
可得黄金十两。
สิบตำลึง ในเวลานั้น
届时，
ฉันจะนำภาพนี้ไปติดทั่วกรุงปักกิ่ง
我将这画作贴遍京城，
ให้คนทั้งโลก
让全天下的人都见识见识镇南将军的天资。
ได้เห็น ความสง่างามของแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ แต่
镇南将军难道只是只公鸡？
แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ถ้าเป็นแค่ไก่ตัวหนึ่ง ท่านที่นั่งอยู่ที่นี่
那在座的各位，
อาจจะคือ
莫非就是柴玲？
หมาป่า เสือและเสือดาว
怎么这么说话呀？
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ คุณด่ากันใครอยู่ เกินไปแล้ว ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เกินไปแล้ว ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ คุณด่ากันใครอยู่ กล้าหาญเกินไป กล้าหาญเกินไป นี่ใครกัน คุณพูดจาโอหัง
狂言目无将军，你好大的胆子！
ไม่เห็นแม่ทัพ คุณกล้าหาญจริงๆ
我只是就事论事，
ฉันแค่พูดตามเรื่อง ให้ฉันได้เข้าพิธีแต่งงานกับไก่
让我与公鸡拜堂，
แท้จริงแล้วคือการดูถูกฉัน
到底是羞辱我，
หรือว่าดูถูกแม่ทัพกันแน่
还是羞辱将军？
ช่างพูดจาเฉียบคมจริงๆน่ารักจัง
好个牙尖嘴利的贱女人！
คนมา
来人，
พาเธอออกไป
拉出去给我杖足二十大板！是，
ให้ตีเธอสองสิบครั้ง ใช่
何人如此大胆，
ใครกันที่กล้าหาญเช่นนี้
竟敢欺压将军夫人？
กล้ากดดันฮูหยินของแม่ทัพ
将军夫人
ฮูหยินของแม่ทัพ ก็ต้องดูว่าฉันจะยอมรับหรือไม่
也得看我认不认。
บอกคุณก็ไม่เป็นไร
告诉你无妨，我是将军最信任的女人，
ฉันคือแม่ทัพ ผู้หญิงที่ฉันไว้วางใจที่สุด หงหลิง
红绫。这将军府从前由我操持，
ที่นี่คือบ้านแม่ทัพ ก่อนหน้านี้ฉันเป็นคนดูแล
以后照样都还听我的。
ต่อไปก็ยังต้องฟังฉันเหมือนเดิม
这么说来，你是将军府的女主人？
ถ้าเป็นแบบนี้ คุณคือเจ้าของบ้านแม่ทัพ แปลกจัง
将军前夫人病故，所以我才嫁进来做偏房。
ผู้หญิงของแม่ทัพเสียชีวิต ดังนั้นฉันจึงแต่งงานเข้ามาเป็นภรรยารอง
我虽然不是将军夫人，
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ภรรยาของแม่ทัพแต่เจ้าชายเป่าอวี
可宝玉小主是我带大，
คือคนที่ฉันเลี้ยงดูมา
我对他有养育之恩。
ฉันมีบุญคุณในการเลี้ยงดูเขา
我
หยวนหยูอัน
竟然
กล้าทำร้ายคนได้อย่างไร เป็นเด็กน่ารัก
真是贱
โหดร้าย จะกล้าทำร้ายเจ้านายได้อย่างไร
岂敢拿捏主
เธอ
你！
住手！
หยุดเถอะ
镇南将军到。
แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้มาแล้ว สถานที่จัดงานแต่งงาน
婚宴现场吵吵闹闹成何体
เสียงดังโวยวายแบบนี้มันเป็นอะไร
将军，
แม่ทัพ
月儿见过将军。
เดือนเคยพบแม่ทัพ
柳姑娘，
คุณหนูหลิว
燕军中繁忙，
เนื่องจากความยุ่งเหยิงในกองทัพ
我来迟了，
ฉันมาช้า
抱歉。
ขอโทษเธอมาตรงเวลา
你没有来迟，刚刚好。
พอดี
拜堂重新开始，行成亲礼。
เริ่มพิธีแต่งงานใหม่ ทำพิธีมั่น ไหว้ฟ้าและดิน
一拜天地。流泪时，烟火时，问落难的线。离别时，一擦肩，相思无人风。
二拜
ไหว้บิดามารดา
堂。
คู่สามีภรรยาไหว้กัน
拜。
我见过软语开过的花，也算那幅梦话。情丝盼几卷，一岁无碍，一抱有无尽的后怕。
ต้นเหตุ รายงาน
将军，
แม่ทัพ มีรายงานด่วนจากแนวหน้า
前方情报。
หยวน ฮูหยิน
夫人，夫人，
ศัตรูโจมตีอย่างกระทันหัน
敌寇突袭，大军提前出战，
กองทัพออกศึกก่อนกำหนด
将军让我转告夫人，战事一日，
แม่ทัพให้ฉันบอกฮูหยิน เมื่อสงครามสิ้นสุด
他便立即返回。
เขาจะกลับทันที ฮูหยินโปรดอยู่ที่บ้าน
夫人请在府中安心等待。
รออย่างสบายใจ แย่แล้ว
我只知道上世秦末大婚之夜被刺身亡，
ฉันรู้แค่ในชาติก่อน คืนวันแต่งงานของฉินมู่ ถูกแทงจนเสียชีวิต ไม่คิดเลยว่าเขาจะ
没想到他居然不是在这南将军府内。
ไม่ได้อยู่ที่ สำนักแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ถูกลอบสังหาร
无论如何，
ไม่ว่าอย่างไร
我一定要救起
ฉันต้องช่วยฉินมู่ให้ได้ เปลี่ยนเสื้อผ้า
更衣。好。
ดี แม่ทัพวันนี้คุณมีความสุขมากไม่สามารถตายที่นี่ได้คุณรีบไปเถอะเราจะสู้จนตายก็จะปกป้องคุณอย่างเต็มที่กองทัพของฉันเมื่อไหร่จะมีคนกลัวตายคนที่หนีทัพ ชีวิตนี้ฉันทำให้เธอผิดหวังชาติหน้าจะต้องตอบแทนฉินมู่คุณถูกฉันล้อมไว้แล้วฉันขอแนะนำให้คุณคุกเข่าลงโขกหัวสามครั้งฉันยังสามารถปล่อยให้คุณมีร่างกายครบถ้วนร่างกายครบถ้วนฉันจะเอาร่างกายครบถ้วนไปทำไม แค่ตายเพื่อชาติในสนามรบทำไมต้องห่อร่างด้วยหนังม้า ไป ไปตายซะ ไปตายซะ ดีมากฉันไม่ได้มาช้า
我话还没说完呢，你给我站！
ฉันยังพูดไม่จบเลย คุณยืนอยู่ที่นั่น
爹，
พ่อ
我是为了我们家信守承诺嫁给表哥。
ฉันทำเพื่อครอบครัวเรา รักษาสัญญาแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องแต่
可是您刚才也说了，
ท่านเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
表哥家里清寒，
บ้านลูกพี่ลูกน้องมีฐานะยากจนถ้าอย่างนั้นให้สินสอดของน้องสาว
那么把妹妹的嫁妆都给我。
ทั้งหมดให้ฉันเถอะ งานแต่งงานเป็นการเลือกของพี่สาวเองอะไรทำให้คุณมาครอบครองสินสอดของฉันหุบปาก
婚事是姐姐自己选，凭什么占我的嫁？
姐姐已经把将军夫人让出来，
พี่สาวได้ ให้ฮูหยินของแม่ทัพออกมาแล้ว
你把嫁妆给她是理所应当的啊。
คุณให้สินสอดกับเธอเป็นเรื่องที่สมควร
好，
ดี
既然父亲姐姐心意已决，
เมื่อพ่อและพี่สาว มีความตั้งใจแน่วแน่ฉันไม่ต้องการสินสอดก็ได้
嫁妆我可以不要，我只要一样东西。
ฉันต้องการเพียงสิ่งเดียว
你想要什么？
คุณต้องการอะไรมิชชันนารีชาวตะวันตก
西洋传教士给爹的西洋神枪。
ปืนตะวันตกที่ให้พ่อ
你要那玩意儿干嘛？
คุณจะเอาสิ่งนั้นไปทำไม
镇南将军乃是武将，
แม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้เป็นทหาร
我身为武将夫人，
ฉันในฐานะฮูหยินของทหารควรมีอาวุธป้องกันตัว
理应有武器防身。
行行行，
ได้ได้
给你。
ให้คุณ
今生吻过你眉目，是我的救赎。将军，
ตลอดชีวิตนี้
我来。
ฉันจะมาปกป้องคุณ
风雪不冷酷。
แม่ทัพได้รับบาดเจ็บ ไม่เป็นไร ให้ฉันดูหน่อย แม่ทัพ วันนี้ต้องขอบคุณฮูหยิน มาถึงทันเวลา สามารถรักษาชีวิตแม่ทัพไว้ได้ ต่อไป ข้าพเจ้าทหารของแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ จะถือว่าฮูหยิน สาบานว่าจะรับใช้จนถึงชีวิต
快快起
เชิญลุกขึ้นเถอะ แม่ทัพต่อสู้เพื่อชาติไม่กลัวชีวิตและความตาย
将士们为国征战，不惧生死，应该我感谢你们才对。
ควรเป็นฉันที่ต้องขอบคุณพวกคุณ
将军，你的伤口必须上药，
แม่ทัพบาดแผลของคุณ ต้องทำแผล
我略通医理，
ฉันมีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์บ้าง
定能把伤口处理好。
จะต้องสามารถรักษาบาดแผลได้ดี ชายหญิงไม่ควรสัมผัสกัน
将军怕是忘了，
แม่ทัพคงลืมไปแล้ว
我们早已拜堂，
เราได้เข้าพิธีแต่งงานกันไปแล้ว
我早已是你夫人。
ฉันเป็นภรรยาของคุณไปแล้ว หยวน โชคดีที่ฉันได้เรียนรู้
还好我上辈子学了医术，
ศาสตร์การแพทย์
今日又侥幸救下他。
วันนี้โชคดีที่ช่วยเขาได้ เขาเพื่อความปลอดภัยของประเทศ
他为了国家安危，
ไม่สนใจชีวิตตัวเอง
不顾自己生死，以后
ต่อไป ชีวิตของเขา
就由我来守着。
จะให้ฉันดูแล
辗转多少千万丈的红尘，清风徐来几阵心念，敢爱敢恨。问朝夕可曾见微光落地生根，喷薄你我之间，开出天地情深。相识一笑望余生，千帆过尽
เลี้ยงดู วันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน แม่ทัพขาดคุณคนเดียว คืนวันแต่งงาน
与你同赴
คุณกลับเสี่ยงอันตรายมาช่วยฉัน ความกรุณานี้
心。
แม่ทัพจะตอบแทนแน่นอน คุณและฉันเป็นสามีภรรยากัน
你我本是夫妻，将军安好，
แม่ทัพสบายดี
就是对我最大的报答。
นั่นคือการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน
当时一笑望余生，风霜几
มีภรรยาเช่นนี้ ฉินมู่ของฉันโชคดีเพียงใด
如水，
ฉันสาบาน ชาตินี้และชาติหน้า จะไม่ทำให้ผิดหวัง
一路望余岁月留心不由人。
ฮูหยิน เป็นอย่างไรแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้ตายแล้วหรือยังไม่ตายถูกคนช่วยไว้ใครช่วยไว้ฉันได้ถามไปแล้วมีข่าวว่าคือหลิวหมิงเยเว่ใช้ปืนไฟช่วยแม่ทัพตอนนี้ข้างนอกพูดกันพระมหากษัตริย์จะให้รางวัลหลิวหมิงเยเว่คงจะเป็นหลิวหมิงเยเว่จะได้รับบรรดาศักดิ์
了
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้เธอไม่ทำตัวเป็นไม่เหรอทำตัวเป็นฮูหยินที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์แล้วแล้วฉันจะทำยังไงจะทำยังไงได้อีกรีบไปประจบประแจงน้องสาวของเธอเถอะนั่นคือฮูหยินที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นะฉันไม่ไปเธอเป็นคนที่เรียนหนังสือทำไมถึงไม่มีความกล้าหาญแบบนี้ ปิงเหวินคือสามีของเธอเธอกล้าใช้น้ำเสียงแบบนี้คุยกับเขากล้าตีฉัน ฉันคือแม่สามีของเธอย่อมมีสิทธิ์สั่งสอนเธอ ไป ช่วยเอาน้ำอุ่นมาให้ฉันล้างเท้าสามีวันนี้คือคืนวันแต่งงานของเราคืนวันแต่งงานจะเป็นอย่างไรอย่าคิดรบกวนลูกชายของฉันเรียนหนังสือคืนนี้เธอนอนกับฉัน ไป เร็วหน่อยไป จะไปหรือไม่รีบไป ไป หยวน หลิวหมิงเยเว่ช่างน่าทึ่งจริงๆฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆคราวนี้เธอกล้าทำยังไปที่สนามรบเพื่อขอเครดิตท่านได้ยินมาว่าหลิวหมิงเยเว่มักจะอ่อนแอและถูกหลอกง่ายให้คนอื่นบีบเค้นตอนนี้เหมือนเปลี่ยนเป็นคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะฉันจะทำให้เธอรู้นี่คือจวนแม่ทัพใครกันแน่ที่มีอำนาจตัดสิน หลิวหมิงเยเว่อาหลิวหมิงเยเว่ครั้งนี้ฉันจะให้เธออยู่ในจวนแม่ทัพอย่างสิ้นเชิงอยู่ต่อไปไม่ได้ลงมือ แม่ทัพกลับจวนแล้วส่งคุณไปที่ศาลเจ้า แม่ทัพกลับมาแล้ว หลิวหมิงเยเว่คุณกล้าหาญจริงๆนี่คือภาพเหมือนของท่านแม่ทัพฉินท่านแม่ทัพฉินในปีนั้นเสียชีวิตในสนามรบร่างกายแหลกสลายเหลือเพียงภาพนี้ แม่ทัพให้ความเคารพต่อท่านแม่ทัพอย่างสูงส่งไม่เคยอนุญาตให้ใครมาล่วงเกินฮูหยินถึงแม้คุณจะไม่พอใจกับแม่ทัพก็ไม่ควรระบายอารมณ์แบบนี้นะไม่ใช่ฉันทำจับได้คาหนังคาเขาคุณยังอยากแก้ตัวอีกเหรอ ฉันเพิ่งเข้ามาคุณก็ตามมาทันทีนี่มันบังเอิญเกินไปไหม ถ้าฉันเดาไม่ผิด
猜错的话，
นี่คือสิ่งที่คุณทำใช่ไหม การใส่ร้ายที่ชัดเจนเช่นนี้ คนโง่ยังเห็นออกเลย แม่ทัพถูกใส่ร้ายความรู้สึกของฉันต่อแม่ทัพฟ้าดินสามารถเป็นพยานจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรเรื่องบ้าคลั่งแต่เป็นฮูหยินมักมีเล่ห์เหลี่ยมมากมายก่อนหน้านี้ในห้องจัดงานแต่งดูหมิ่นแม่ทัพอย่างโจ่งแจ้งตอนนี้ยังใส่ร้ายฉันแม่ทัพท่านต้องช่วยตัดสินให้ฉันนะแม่ทัพ ไม่รู้จักสำนึกผิดดื้อรั้นไม่รู้จักแก้ไขคนมาจับผู้หญิงคนนี้ไปในโรงเก็บฟืนไม่มีคำสั่งของฉันห้ามปล่อยออกไป พวกคุณทำอะไรอยู่ คุณจับคนผิดแล้วเรื่องนี้เป็นฝีมือของเธอไม่ใช่ฉันจับก็คือเธอนี่แหละทั้งวันอยู่กับฮูหยินผู้หญิงที่ใส่ร้ายและวางแผนทำตัวให้เรียบร้อยหน่อยแม่ทัพถูกใส่ร้ายแม่ทัพคนที่ทำลายศาลเจ้าตอนที่กำลังเทเลือดสุนัขทิ้งรอยเท้าไว้หลี่หยงเอารองเท้าของเธอถอดให้ฉันหน่อย อย่ามาแตะต้องฉัน หลิวหมิงเยเว่คุณถึงกับให้ผู้ชายที่เหม็นคนนี้มาดูหมิ่นฉัน ตรงกัน แม่ทัพพื้นรองเท้านี้เปื้อนเลือดสุนัขลวดลายใหญ่เล็กตรงกับรอยเท้าบนพื้นตอนนี้หลักฐานชัดเจนดูสิว่าพวกคุณจะพูดแก้ตัวอย่างไรหงหลิงคุณเคยอยู่ในบ้านนี้มาก่อนทำให้เกิดปัญหาตลอดปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งแม่ทัพผู้พิทักษ์แดนใต้มีต่อคุณอดทนไม่แสดงออกมาไม่คิดว่าคุณตอนนี้จะกล้าหาญมากขึ้นวันนี้จะให้คุณรู้ขีดจำกัดของแม่ทัพไม่อาจถูกเหยียบย่ำคนมาพาพวกเธอลงไปไม่ได้จำผิดห้ามปล่อยออกมาขายคุณนายจื่อชงด้วยแม่ทัพข้าถูกใส่ร้ายและแม่ทัพอย่าเลยแม่ทัพแม่ทัพพาไป ถูกใส่ร้ายแล้วแม่ทัพข้าถูกใส่ร้ายแล้วแม่ทัพ ฮูหยินเดี๋ยวก่อน ไม่ได้บอกคุณล่วงหน้า
我没有事先告诉你我回来的原因，
สาเหตุที่ข้ากลับมา
是想给你个惊喜。
คืออยากให้คุณประหลาดใจ
夫人，
กาเรให้อภัยข้าด้วยได้ไหมจริงๆแล้ว
原谅
แม่ทัพแม่ทัพ
夫人。
ฮูหยินให้อภัยข้าแล้ว จริงๆข้ากลับมาครั้งนี้คืออยากแทนฮูหยิน
其实我这次回来，就是想替夫人教训一下红影。
สั่งสอนหงหลิงสักหน่อยข้ารู้เธอก่อนหน้านี้
我知道，一直在为难你，
ทำให้คุณลำบากตลอดแค่คิดถึงก่อนหน้านี้เป็นเพราะเธอที่
只是因为在之前，都是他在帮我打理家务。
ช่วยข้าจัดการบ้านแม่ทัพเป่าอวีเธอก็เลี้ยงเขามามีบุญคุณในการเลี้ยงดูเขา
对他有点
สุดท้ายก็ยังไม่ใช่
算是蠢。
โง่จนไม่สามารถช่วยได้ ไม่สามารถช่วยได้ท่านฮูหยินท่านหมายถึงแม่ทัพเขาใช่ไหมท่านหมายถึงแม่ทัพเขาใช่ไหม แม่ทัพที่เป็นไปไม่ได้ท่านยังอายุน้อยอยู่เลยจะเป็นไปได้อย่างไร
这无药可救。
ไม่มีทางช่วยได้แล้ว
你再多说一个字，
ถ้าท่านพูดอีกคำ
我保证你英年早逝的人是你。
ข้ารับประกัน คนที่ตายก่อนวัยอันควรคือท่านโอ้
你先出去吧，
ท่านออกไปก่อนเถอะ
我要处理伤口。
ข้าต้องทำแผล
原来将军还有救，
แม่ทัพยังมีทางรอดขอบคุณฟ้าขอบคุณดิน
谢天谢地，谢天谢地。
เสร็จแล้ว ขอบคุณ ยังมีบาดแผลอื่นอีกไหม
还有其他伤处？
ไม่มี หยวน